เมื่อ minecraft เหลืออยู่ไม่กี่คน และทุกคนได้กลายเป็นซอมบี้
ครับผมเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็ผมแคชแนลเช่นเคยแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่ใน
เหี้ย
เร็วเหนือลม
ตัว
โอ้โห
เนี่ย
เดี๋ยวขอ copper ก่อน
อะไรโอ้ยเหี้ยมีซอมบี้4-5 10กว่าตัวเป็นสิบสิบตัวมันอยู่ด้านล่างกันด้วยแบบ
ต่อสู้
อะไรวะ
เฮ้ยนี่มันที่ที่เราผ่านมานี่หว่า
โอเครู้สึกว่ากูจะเร็วเหนือลมมากเลย
ไอ้ตัวเนี้ย เยส กูมันบู๊อะไรอย่างนี้ ไป ไปละ
เฮ้ยมันตีเราไม่ได้แล้ว มันตีเราไม่ได้แล้วเว้ย เราบังหน้าไว้อยู่
จู่ๆก็ทำสปาวฟาร์มที่ โอ้ย
โอ้ยมึงโอ้ยเฮียแม่งเกือบไป
โอ้ยใจเย็น
โอ้
มึงถอยไปก่อน
ดวงจันทร์สีเลือด และ ฝูงซอมบี้ เราจะต้อง ฆ่าพวกมัน Minecraft The Last